สวัสดีครับคุณผู้ชม Nae Thachakorn คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีเพิ่มแผงการตั้งค่าด่วนไว้ที่ด้านล่างของมือถือ Android นั่นเองนะครับ เราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ อันดับแรกไปที่ Play Store แล้วพิมพ์คำว่า Bottom Quick System B O T T O M เว้นวรรค Q U I C K เว้นวรรค S Y S T E M S หลังจากนั้นค้นหาครับ ตัวแอปจะอยู่ด้านบนนะฮะปึ๊บ แล้วก็ทำการติดตั้งครับ ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนะครับ ติดตั้งเสร็จเปิดใช้งานอ่านะครับพอมาถึงหน้านี้นะครับ Welcome to Bottom Quick Setting ให้คุณผู้ชมใช้นิ้วปัดไปทางด้านซ้ายนะครับปึ๊บ หลังจากนั้นในส่วนของ Accessibility Service นะครับ การบริการการเข้าถึงหรือว่าการอนุญาตแล้วก็เปิดใช้งานครับ หลังจากนั้นด้านล่างครับ บริการที่ติดตั้ง แล้วเปิดการเข้าถึงนะครับในส่วนของ Bottom Quick Setting อ่าตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็เปิดครับ หลังจากนั้นตอบตกลงอ่านะครับเรียบร้อยแล้วแล้วก็ back กลับครับผมปึ๊บ back อีกครับอ่าแล้วก็ back อีก อันดับต่อไปนะครับในส่วนของ Accessibility Service นะเราเปิดใช้งานแล้วต่อไปอันดับสองนะฮะ Draw Overlay นะฮะการอนุญาตนะครับผมการอนุญาตให้สิทธิ์เราก็เปิดเลยครับผมปึ๊บอ่านะครับอนุญาตให้สิทธิ์เปิดแล้วก็ back ครับอันดับต่อไป Modify Setting เปิดเลยครับ นี่ครับผมอนุญาตให้สิทธิ์เปิด แล้วก็ back กลับครับอ่าในส่วนนี้เมื่อมาถึงหน้านี้แล้วนะครับ Let's get start ให้คุณผู้ชมแตะไปที่เครื่องหมายถูกด้านล่างครับปึ๊บอ่าพอมาถึงหน้านี้นะครับ Change Change Handle Trigger Position ด้านล่างจะมีคำว่า Tap to continue หรือว่าแตะเพื่อดำเนินการ <laughs> แตะเพื่อดำเนินงานต่อหรือว่าดำเนินการต่อนั่นเองอ่าแล้วก็แตะไปเลยครับปึ๊บ นะมาถึง Service not running แล้วก็ด้านล่างครับ เหมือนเดิมครับ Tap to continue หรือว่าแตะเพื่อดำเนินงานต่อ ปึ๊บ ต่อไปนะมาถึง Service not running นะครับ คราวนี้นะครับเราก็แตะไปที่ตรงนี้ฮะเปิดใช้งานนะครับผมในส่วนของ Service ตอนนี้มันยังไม่มีการดำเนินงานแล้วก็เปิดใช้งานครับปึ๊บ เสร็จแล้วเปิดเสร็จแล้วนะฮะในส่วนของ Open the panel นะครับเปิดแผงการใช้งานนะครับแล้วก็แตะที่ Tap to continue นะครับผมปึ๊บ ต่อไปก็กดปุ่ม Home อ่านะครับก็เข้ามาสู่หน้าเมนู ปกติของเรานะครับคราวนี้ให้คุณผู้ชมจากเดิมนะครับตอนนี้ จากเดิมเวลาเรา จะเปิดใช้นะครับในส่วนของการแจ้งเตือนนะครับหรือว่าเกี่ยวกับ การตั้งค่าต่างๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะเลื่อนลูดจากข้างบนมาด้านล่างได้เลยนะครับแต่คราวนี้เราจะนะครับใช้นิ้วลูดจากข้างล่างไปข้างบนนั่นเองปั๊บ นี่ครับปั๊บ ก็จะประมาณนี้นะครับปึ๊บปึ๊บนี่เพิ่มแสงสว่างสามารถใช้ใช้งานได้เหมือนกับ แถบข้างบนนะครับอ่า เปิดไฟฉายปึ๊บ อ่านี่ครับไฟฉายเห็นนะครับ อ่า คุณผู้ชมอ่าลองลูดลงปึ๊บไฟฉายยังเปิดอยู่แล้วเราลูดจากด้านบนบ้างปึ๊บ ปึ๊บ อ่าเห็นไหมครับไฟฉายก็จะเปิดอยู่แล้วก็ปิด มันสามารถเชื่อมโยงกันได้นะครับผมนะฮะในส่วนนี้เปิดไฟฉาย ปิด เปิดด้านล่าง นะครับตรงนี้เปิดอยู่แล้วก็ปิดไฟฉายอ่าเห็นไหมครับเหมือนกันครับเรื่องตำแหน่งตำแหน่งนะครับพิกัดพิกัดก็สามารถใช้งานได้นั่นเองนะครับผมและนี่ก็คือวิธีเพิ่มแผงการตั้งค่าด่วนไว้ที่ด้านล่างของมือถือ Android นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนทันทีที่ผมมีคลิปใหม่ๆนั่นเองหากมีข้อสงสัยก็สามารถส่งข้อความมาทางคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผม Nae Thachakorn ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ